เอามาเมืองเมืองแจกบาทเอาว่ากันเมืองเอา อ๋อผมนี่จะของครับผมนี่จะของ เอาไหลปานไหนเอาเอาแจกเอาไหลปานไหนเอา เอาแจกไปได้เอาไปได้เอาแจกไปได้เลยครับผมขายเจ็ดหมื่นพ่อบ่เจ็ดหมื่นถูกไหวบ่ เจ็ดหมื่น ได้บ่ มันแพงหมดเลยเอาว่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 าเดี๋ยวเวลาครับมันพักหลายเติมเนี่ยพัก หกหมื่นบ่ได้เด้พ่อน่ะหกหมื่นบ่ได้เพราะว่า ราคามันกับผมอยู่เนาะพ่อน่ะเราไปตลาดกันบ่ได้อยู่ บอกว่ามันแมนพ่อน่ะเอาผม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 เอา โอ้ยเจ้าไปเจ้าไปเจ้าไปได้อยู่แล้วไอ้เจ้า เอาเอาหกสิบแปดไอ้หกสิบแปด ดูไหวว่าหกสิบแปดเอา โอ้ยอย่าบอกหลายไอ้อย่าบอกเจ้าไปดิที่ตามนั้นอะไรขึ้นขึ้นนั่นขาหอมแดงกันเดี๋ยวมันแพงไอ้ เข้าใจอยู่ครับเข้าใจเข้าใจพอเลยเข้าใจพอเลย ผมมันไม่ได้นะไอ้เนี่ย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 นะ เอาไอ้นี่ผมนินให้ไอ้เอาหกสิบเจ็ดห้าร้อยเอา เอาละไอ้เนาะเอาลงเอาลงแล้วเอาเอาไอ้ ไอ้พี่น้องไป เฮ็ดเต่าพี่น้องเอ้ยใจแซ่บครับนี่ โอ้เห็ดปวกพี่น้องเอ้ยว่า เห็ดเพิงพี่น้องอุ้ยตาตาดีพี่น้องเป็นตาแซ่บของเราอยู่ครับ นี่ผู้ใดอยากไปวัดเด้อบ่นี่เด้อ อุ้ยหอมให้ตัวห่วยๆพี่น้องนี่นี่เจ๊บอกก็สวยพี่น้อง เฮ้ยมาทำท่านดีนะครับพี่น้องถึงเลขถึงเลขนี่ดี ทีละสิบบาทเอาตักเอออย่าไอ้ยังไง ไทยลงคนดังนี่ โอ้ยตักให้ได้เด่นบ่เลย เอาอย่างเงี้ยย่างง่วงง่างง่วงง่างนี่พี่น้องปล่อยผมก็บ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้องย่างน้ำหลานแตกโตไปโรงเรียนเลยพ่อแม่บ่นึกพึกเบือดเลย ยางบ่ไหลครับพี่น้องยางอยู่หันอันปีหาต้น อีกเท่าเดียวกันแล้วหรอกครับ
มันหยอดีตัว
เออ งวดที่มาอย่าลืมนะเจ็ดศูนย์ เมื่อคืนนอนกับว่าหลับหมาเห่าหมาหอนยังไม่เชื่อเลยโอ้ย น้องเอ้ย นกออกมาออกมามามันนี่ เมื่อคืนนกออกมา มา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 เป็นบ้านล่ะ มาที่เดียวล่ะล่ะ พี่น้องเอ้ยเห็นหมาไล่พี่น้องหมาไล่ แต่เดี๋ยวไล่จุดมันหมาพี่น้อง ผมว่าหมาไล่ หมาไล่พี่น้องเห็นไหมจุดที่ว่าหัวไว้ละ เออเลือกหัวว่าละ ไว้ล่างมา มันคือว่าบ่อร่อยเขาบ่
เอาแม่
คือว่าบ่อร่อยเขาตัวรสชาติอร่อย เก้าบาทหมดเลย หาใครกินเยอะๆโอ้ยใจบุญตุนท่านแห่งหงเฮียงเหลียงเหลี่ยมนะนั่งเลยเออ บ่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 คนมีแต่คนแก่คนโน้น
ยายนี่บ่ได้เป็น
ยังไงจะเล่นก้าวงาก้าวงอ นี่ครับบางหมาไล่พี่น้องบ้านบางหมาไล่ หมาไล่ หมาไล่หมาไล่พี่น้องเอ้ย